เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธิษะณา ชุณหะวัณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขต2พรรคก้าวไกลค่ะดิฉันขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างแก้ไขเพิ่มเติมพรบคุ้มครองแรงงานที่ถูกเสนอโดยเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลคุณเซียจำปาทองและคุณวรรณิภาไม้สนค่ะการแก้ไขเพิ่มเติมของร่างพรบดังกล่าวมีสาระสำคัญอยู่ทั้งหมด10ประเด็นซึ่งเพื่อนสมาชิกหลายท่านก่อนหน้านี้ก็ได้พูดไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องการทำงานโดยไม่เกินเวลาโดยที่ไม่ได้รับ OT นะคะการลาหยุดได้10วันต่อปีการลาดูแลผู้ป่วยนะคะการทำสัญญาจ้างแบบรายเดือนแทนรายวันนะคะแล้วก็เรื่องรวมแรงงานนอกระบบเข้ามาอยู่ข้างในระบบค่ะทั้งก่อนหน้านี้นะคะดิฉันก็คงได้อภิปรายสนับสนุนเรื่องดังกล่าวกันอย่างครบถ้วนแล้วแต่ประเด็นที่ดิฉันต้องการให้ความสำคัญก็คือมาตรา 15 ของพรบดังกล่าวหรือการเลือกปฏิบัติในที่ทำงานค่ะท่านประธานพระราชบัญญัติเดิมมาตรา 15 ให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างและหญิงเท่าเทียมกันในการจ้างงานเว้นแต่ลักษณะหรือสภาพของงานไม่อาจปฏิบัติเช่นนั้นได้ร่างแก้ไขใหม่นะคะมาตรา 15 ให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่เลือกปฏิบัติไม่แสดงออกถึงการกีดกันแบ่งแยกจำกัดสิทธิ์โดยเหตุผลความแตกต่างทางเชื้อชาติภาษาเพศสภาพความทุพพลภาพสภาพร่างกายนะคะสถานะทางเศรษฐกิจความเชื่อทางศาสนาการศึกษาอบรมหรือการเห็นต่างทางการเมืองค่ะผู้ใดผู้อื่นที่ไม่ได้รับสิทธิ์ที่เขาพึงจะได้ตามกฎหมายตามความในวรรคหนึ่งครอบคลุมถึงการสรรหาคัดเลือกและการทำงานในสถานประกอบการการเพิ่มค่าจ้างการเลื่อนตำแหน่งตลอดจนสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างพึงจะได้รับสิ่งที่ตนสิทธิตามกฎหมายทั้งชายและหญิงโดยเท่าเทียมกันในการจ้างงานเว้นแต่ลักษณะหรือสภาพของงานไม่อาจปฏิบัติเช่นนั้นได้อย่างที่ระบุในรายละเอียดเบื้องต้นของร่างรายงานประกอบพิจารณาร่างกฎหมายนี้จนถึงปัจจุบันพรบคุ้มครองแรงงานถูกบังคับใช้มากว่า 20 ปีแล้วค่ะท่านประธานมีการแก้ไขอยู่หลายครั้งแต่ก็ยังไม่มีครั้งไหนเลยที่ยังยืนยันและปกป้องสิทธิของแรงงานได้อย่างเท่าเทียมกันนะคะและไม่มีครั้งไหนเลยที่จะยืนยันถึงการเคารพของความแตกต่างและหลากหลายและไม่เลือกปฏิบัติโดยเฉพาะในเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศค่ะร่างแก้ไขเพิ่มเติมของพรบคุ้มครองแรงงานฉบับนี้จะเป็นการแก้ไขครั้งแรกที่ยืนยันถึงหลักการของความเท่าเทียมบนพื้นฐานของความแตกต่างในโลกใบนี้ค่ะท่านประธานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมนุษย์เราไม่ได้มีเพียงเพศชายและหญิงตามไบเบิลนะคะแต่เรามีวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ที่หลากหลายจนเราไม่จำเป็นต้องนิยามความเป็นเพศลงในตัวบุคคลด้วยซ้ำนอกเหนือจากเหตุผลด้านสุขภาพ และประเทศไทยเราก็เคยโฆษณาว่าเป็นประเทศที่เปิดรับความหลากหลายค่ะท่านประธาน บุคคลข้ามเพศโด่งดังไปทั่วโลกเป็นที่ยอมรับระดับประเทศ ดึงนักท่องเที่ยวมากมาย มีนักแสดงนักกฎหมายนักการเมืองและอีกหลายสาขาอาชีพ ที่มาจากบุคคลข้ามเพศ และกลุ่มเพศหลากหลายค่ะ กลับมาดูร่างพรบคุ้มครองแรงงาน ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพและกิจกรรมทางเศรษฐกิจ กฎหมายสำคัญที่ใช้ในการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ กลับระบุเป็นเพียงเพศชายและเพศหญิงเพียงเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นดิฉันยังไม่เคยรับทราบมาก่อน ซึ่งในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรู้สึกละอายใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ จากรายงานของ Trans Talent พบว่ากว่า 77% ค่ะท่านประธานของบุคคลข้ามเพศถูกปฏิเสธการจ้างงานมากกว่าเกย์เลสเบี้ยนและไบเซ็กชวลเสียอีกค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับบุคคลที่มีอัตลักษณ์ทางเพศตรงกันข้ามกับเพศสภาพแล้ว กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศต้องพบปัญหาและอุปสรรคในการเข้าทำงานมากกว่าถึง 3 เท่าค่ะท่านประธาน จากรายงานของ Trans Talent ดังกล่าวที่ฉันพูดถึงนี่คือคำพูดของคุณนิกิพิญญาปินชาหนึ่งในบุคคลข้ามเพศ และผู้ก่อตั้ง Trans Talent ค่ะ เช่นเดียวกันกับรายงานของ World Bank ค่ะ หรือในธนาคารโลกในปี 2017 โดยสรุปโดยชัดเจนว่าการถูกเลือกปฏิบัติของกลุ่มคนหลากหลายทางเพศ เกิดขึ้นมากที่สุดในสถานที่ทำงานและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตามระดับความเข้มข้นของการข้ามเพศทางกายสภาพ ซึ่งคนข้ามเพศจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงมากที่สุดในบรรดากลุ่มผู้ได้รับความหลากหลายทางเพศค่ะ ทั้งนี้นะคะการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 15 ของพรบคุ้มครองแรงงาน ยังเป็นไปเพื่อให้สอดคล้องกับหลักการในรัฐธรรมนูญ ซึ่งระบุไว้ในมาตรา 27 การซึ่งระบุว่าการเลือกปฏิบัติไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ไม่ว่าด้วยเหตุผลแตกต่างทางถิ่นกำเนิดเชื้อชาติภาษาเพศอายุความพิการ สภาพทางร่างกายหรือสุขภาพฐานะของบุคคลฐานะทางเศรษฐกิจหรือสังคมความเชื่อทางศาสนาการศึกษาอบรมหรือความคิดเห็นทางการเมืองอันไม่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือเหตุอื่นใดจะกระทำมิได้ค่ะประกอบกับในปี 2558 นะคะสภานิติบัญญัติก็ได้มีการผ่านพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศออกใช้บังคับซึ่งก็ได้เน้นย้ำให้กำหนดในการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมทางเพศจะกระทำมิได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมจะเป็นความผิดต้องชดเชยให้กับผู้เสียหายถ้ามีการเลือกปฏิบัติดังนั้นแล้วการแก้ไขมาตรานี้จึงสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพื่อทำให้สอดคล้องกับระบบกฎหมายทั้งในส่วนของรัฐธรรมนูญและในส่วนของพระราชบัญญัติค่ะอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ฉันอยากชวนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกคนพิจารณาในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะซึ่งล้วนมีการระบุถึงการขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมในที่ทางเพศนะคะในที่ทำงานในบางประเทศถึงขนาดมีระบุออกมาเป็นกฎหมายเฉพาะเช่นพระราชบัญญัติความเท่าเทียมในการจ้างงาน The Employment Equality Act ของประเทศไอร์แลนด์ซึ่งมีการบังคับใช้ในระหว่างปีคศ 1998 ถึง 190 ขออภัยค่ะ 2015 พรบความเท่าเทียมทางเพศของสหราชอาณาจักรออสเตรเลียแคนาดาสวีเดนสเปนเดนมาร์กและอีกหลายสิบประเทศก็ล้วนมีตรากฎหมายเพื่อยืนยันถึงหลักการนี้แล้วทั้งสิ้นหากประเทศไทยอยากพัฒนาตนเองไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วและให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมค่ะสิ่งนี้ก็คือเงื่อนไขสำคัญที่เราจะต้องเร่งมือทำอย่างจริงใจและจริงจังและพวกเรายังหวังว่าจะลงสมัครในตำแหน่งคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติจะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะถ้ายังไม่มีความเคารพในความแตกต่างทางเพศค่ะโดยสรุปแล้วดิฉันขอเน้นย้ำไปยังท่านประธานและเพื่อนสมาชิกในสภาทุกท่านค่ะว่าการแก้ไขมาตรา 15 ของพรบคุ้มครองแรงงานเพื่อหลักการไม่เลือกปฏิบัติและขยายขอบเขตการคุ้มครองแรงงานให้ชัดเจนสอดรับของบริบทบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศผู้เห็นต่างทางการเมืองผู้มีความทุพพลภาพและความเชื่อทางศาสนาที่หลากหลายซึ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นซึ่งกำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสกับระบบแรงงานของพวกเราค่ะปัญหานี้ถ้าไม่แก้ไขตอนนี้ก็คงไม่รู้ว่าจะไปแก้ตอนไหนนะคะไม่มีเหตุผลไหนเลยที่เราจะไม่ช่วยกันรับรองสิทธิเสรีภาพและคุ้มครองสิทธิของแรงงานให้ได้เท่าเทียมกับพวกเราผลประโยชน์ที่เราได้รับคือผลประโยชน์ต่อประเทศนี้ต่อระบบเศรษฐกิจและต่อสังคมของพวกเราพวกเราไม่มีอะไรจะต้องสูญเสียค่ะมีแต่จะได้ประโยชน์ดิฉันจึงขอให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นชอบในร่างแก้ไขนี้นะคะทั้งสองร่างของพรรคก้าวไกลเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นและผลักดันสิทธิของแรงงานให้คนไทยได้รับความเคารพและอยู่เหนืออำนาจเงินตราถูกปฏิบัติเยี่ยงมนุษย์ในที่ทำงานค่ะท่านประธานเราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเราอยู่ในระบอบทุนนิยมที่มีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูงค่ะเช่นความเหลื่อมล้ำระหว่างนายทุนและลูกจ้างเพราะมันเป็นธรรมชาติของระบบทุนนิยมอยู่แล้วค่ะเนื่องจากทฤษฎีของการประกอบธุรกิจระบบทุนนิยมนะคะเราต้องเอากำไรและลดค่าใช้จ่ายถูกไหมคะการพัฒนาทางเทคโนโลยีก็ทำให้เกิดการทดแทนของมนุษย์และแรงงานด้วยเครื่องจักรกลนะคะที่จะลดการจ้างงานในประเทศค่าแรงขั้นต่ำนะคะและการแทนที่ของเครื่องจักรกับแรงงานก็มากขึ้นลดต้นทุนการผลิตใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้รับสวัสดิภาพที่เท่าเทียมของแรงงานการพัฒนาทักษะทางเทคโนโลยีของแรงงานก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องสนใจค่ะเนื่องจากประเทศของเรามีความเหลื่อมล้ำขออภัยค่ะเหลื่อมล้ำและช่องว่างความมั่งคั่งสูงที่สุดในโลกตามรายงานของ Credit Suisse รายงานว่าความมั่งคั่งทั่วโลกตาม Data Book เห็นไว้ว่า 1% ของคนที่ร่ำรวยในประเทศไทยควบคุมความมั่งคั่งของประเทศได้มากถึง 67% การที่มีความเหลื่อมล้ำสูงทำให้ชนชั้นแรงงานไม่สามารถขึ้นไปอยู่บนยอดของพีระมิดของประเทศได้เลยค่ะหรือเป็นเพราะการผูกขาดทางการค้าค่ะหรือในระดับของชนชั้นกลางก็ยิ่งยากและความอยุติธรรมทางการแข่งขันทางการค้าภายในประเทศบวกกับไม่มีสวัสดิการที่ดีให้กับชนชั้นแรงงานให้ทุกคนมีสิทธิ์ในการตั้งตัวเงินบำนาญต่างๆการสนับสนุนธุรกิจรายย่อยหรือสิทธิของแรงงานที่กำหนดอยู่ในพรบคุ้มครองแรงงานของพรรคก้าวไกลอย่างไรก็ดีอย่าลืมนะคะว่า เราถ้าจะยึดหลักของระบบสังคมนิยมประชาธิปไตยอย่างในประเทศยุโรปตอนเหนือหรือสแกนดิเนเวียคือการที่รัฐกำหนดนโยบายที่ส่งเสริมด้านความยุติธรรมในการแข่งขันทางการค้าลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจภายใต้ระบอบทุนนิยมกระจายรายได้ควบคุมเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์โดยรวมและการต่อสู้กับระบอบทุนนิยมที่ตามธรรมชาติมีความเหลื่อมล้ำสูงให้มีความเท่าเทียมมากยิ่งขึ้นเราไม่สามารถปฏิเสธระบบทุนนิยมเสรีได้ค่ะถูกต้องเพราะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องแข่งขันและประเทศมหาอำนาจต่างๆก็สนับสนุนระบอบนี้ในการค้าเสรีหรือ Free Trade ค่ะแต่เราสามารถที่จะลดความเหลื่อมล้ำได้ให้กับพี่น้องแรงงานโดยสร้างสวัสดิการที่เท่าเทียมและสิทธิของแรงงานอย่างเท่าเทียมตามพรบคุ้มครองแรงงานของพรรคก้าวไกลค่ะท่านประธาน ค่ะ และการพัฒนาทักษะและเทคโนโลยีให้ทักษะของพี่น้องแรงงานให้เข้ากับเทคโนโลยีนวัตกรรมการเข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียมเพราะแรงงานคือผู้สร้างชาติ ไม่ใช่ทรราชตนใดขอบพระคุณค่ะ